EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า ห้า เรื่องเล็กๆ ที่จะทำให้คุณฉลาดขึ้นเป็นกอง สวัสดีครับมาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่เรียกว่าเป็น ห้า เรื่องเล็กๆนะครับที่จะทำให้เรานั้นฉลาดขึ้นนะครับผมเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่รู้ไหมครับว่าถ้าเราทำมันทุกวันเนี่ยสม่ำเสมอเราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าฉลาดเนี่ยวันนี้เรามาฟังกันดีกว่าว่ามันมีที่มาเป็นยังไงนะครับแล้วทำไมต้องพูดว่าฉลาดขึ้นเป็นกองนะครับวันนี้เรามาจัดเต็มแน่นอนนะครับกับห้าข้อนี้ถ้าใครที่พร้อมแล้วแล้วก็ไปฟังกันดีกว่านะครับอ่ะอยากเป็นกำลังใจให้กับเพจและทีมงาน Engnow นะครับสามารถกดแชร์หรือว่ากดติดตามด้านล่างได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มต้นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะครับ write down what you learn หรือว่าเรียกว่าการที่เขียนบันทึกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มานะครับ เพราะว่าการเขียนบันทึกเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานั้นได้ประสบพบเจอมากับตัวเรานะครับ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์มือหนึ่งนะครับผมทำให้เรานั้นได้ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา และบางคนเนี่ยสามารถตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองได้อีกต่างหากนะครับ เพราะว่าชีวิตเนี่ยไม่สามารถจะได้พบเจอสิ่งที่เรานั้นรู้สึกว่าเออดีจังเลยได้เรียนรู้ตลอดเวลาแบบนี้นะครับ เราต่างต้องเจอกับเรื่องแย่ๆกันมาบ้างนะครับ ไม่ได้เจอแต่สิ่งดีๆใช่ไหมล่ะ แต่แน่นอนนะครับว่าไม่ว่าจะเรื่องที่แย่หรือว่าเรื่องที่ดีเนี่ย การจดบันทึกในสิ่งที่ผ่านมานั้น ก็จะทำให้เราเห็นอะไรมากมายพอสมควรเลยนะครับผม มาต่อกันข้อที่สองนะครับ หลังจากที่เรานั้นไปเริ่มต้นเขียนมาในข้อแรกแล้ว ข้อที่สองนั่นก็คือ read a lot อ่านเยอะๆนะครับ เชื่อไหมครับว่าการอ่านหนังสือเนี่ยหรือว่าบทความดีๆนั้น มันจะช่วยให้เรานั้นได้มุมมองที่เรานั้นไม่คาดคิดเลยนะครับ รวมถึงการอ่านเนี่ยทำให้เรานั้นได้ยินเสียงตัวเองเวลาที่อ่านนะ แบบว่าเราพูดไปด้วยอ่านไปด้วยไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าเวลาที่เราอ่านแล้วเนี่ยมันจะมีความสะท้อนอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเรานะครับ เรียกได้ว่าอ่านไปเฮ้ยประโยคนี้มันแบบแทนใจมากๆเลยอะไรแบบนี้นะครับผมและที่แถมไปด้วยนะครับก็คือการโฟกัสครับ แน่นอนว่าปัจจุบันนี้มีทั้ง notification หรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆมากมายทำให้การอ่านหนังสือเนี่ยไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับ การอ่านก็จะเป็นอีกทักษะหนึ่งที่ได้โบนัสในเรื่องนี้ไปนะครับผม มาต่อกันที่ข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือ explain it to others หรือว่าการอธิบายให้คนอื่นฟัง การอธิบายหรือว่าการเล่าเรื่องนะครับ รวมถึงการสอนก็เช่นกันนะ ลองสังเกตดีๆว่าคนที่ชอบติวหนังสือให้เพื่อนเนี่ยมักจะได้ประโยชน์ในการได้ทบทวนบทเรียนนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าแบบคูณสองไปในตัวเลยนะ เฉกเช่นเดียวกับการอธิบายเรื่องบางอย่างให้คนอื่นฟังเนี่ย จะทำให้เรานั้นได้เข้าใจเรื่องนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับ และผลพลอยได้ที่สำคัญมากเลยนะครับ นั่นก็คือการจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ จากคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่า ฟังมาเล่าต่อแถมยังได้ตังค์อีก โอ้โห มันอะไรจะขนาดนี้นะครับ คิดเล่นๆเนาะ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เรียนหนังสือเนี่ย เป็นติวเตอร์ก็น่าสนุกนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เป็น podcaster ไปก่อนนะครับผม เรียกได้ว่าสนุกไม่แพ้กัน เล่าเรื่องไปอีกแบบนึงนะครับผม มาต่อกันที่ข้อที่สี่นะครับ อันนี้ถูกใจสายเรียนแน่นอนนั่นก็คือ learn a new language เรียนภาษาใหม่ๆนะครับ พี่เอกมีคำถามนะครับว่าทุกคนเคยไหมครับ อยากเรียนรู้โลกของใครสักคน ให้เราเอาตัวเข้าไปอยู่ในโลกของเขานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเข้าไปเรียนภาษาใหม่ๆ ทำให้เรานั้นได้เรียนรู้โลกของเขาในการสื่อสารแบบใหม่ๆนะครับผม แน่นอนว่าอาจจะมีทั้งคนที่เคย และคนที่ยังไม่เคยนะครับ การพูดคุยแบบใหม่ๆเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่รู้สึกจำเจ เพราะว่าการสื่อสารในภาษาใหม่ๆนั้นทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆ ถ้าภาษาแบบทางการหน่อยก็คือได้ connection เพิ่มนะครับ ได้รับโอกาสใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นเช่นกัน และก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ be smarter about your online time หมายถึงการใช้เวลาในโลกออนไลน์อย่างชาญฉลาด ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์ที่มีสื่อหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็จะมีข่าวสารให้เรานั้นอ่านกันไม่หมดไม่สิ้นนะครับเรียกได้ว่าจะมีสักกี่คนเนี่ยเลือกอ่านในสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเองนะครับคงจะดีไม่น้อยวันนี้ถ้าเราใช้เวลาบนโลกออนไลน์นั้นมีการจัดเวลาเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับเช่นเราอยากเชี่ยวชาญในสิ่งไหนมากขึ้นนะครับให้ลอง search ความหมายของสิ่งนั้นใน Google นะครับและลองใช้วิธีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เล่ามาให้ฟังในวันนี้นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ใช้เวลาบนโลกออนไลน์อย่างชาญฉลาดกันแล้วนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างกับห้าข้อในวันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีทั้งห้านะแต่เราจะเริ่มต้นจากข้อไหนข้อหนึ่งก่อนก็ได้นะครับพี่เอกและทีมงานเนี่ยอยากจะให้กำลังใจนะครับว่าการที่เรานั้นจัดเวลาและความเชี่ยวชาญต่างๆที่ได้กลับมานะครับในการพัฒนาตัวเองหรือว่ามีพลังบวกนะครับก็จะช่วยให้เรานั้นมีความฉลาดหรือว่าเก่งกาจได้ในเรื่องไหนเรื่องหนึ่งมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว point สำคัญหรือว่าจุดที่สำคัญเนี่ยมันคือเรื่องของการเลือกใช้เวลามากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนนั้นเลือกใช้เวลากันอย่างเต็มที่นะครับผมเพราะว่าเรานั้นต่างมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะครับวันนี้ใครที่ฟังมาจนจบ episode นี้นะครับอยากจะแชร์กันว่าในหนึ่งวันเนี่ยเรามีการจัดเวลาให้กับการศึกษาหรือว่าการพัฒนาตัวเองยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับใน YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางต่างๆที่สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสามารถจะแชร์ได้แล้วก็แบ่งปันกันนะครับพี่เอกเชื่อว่าจะได้เป็นมุมมองที่หลากหลายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของแต่ละคนนะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้ก็ได้นะครับแล้วพบกับพี่และทีมงานได้ในตอนหน้านะครับรับรองว่า episode ถัดไปก็สนุกแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้นะครับพี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ see you soon.